สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องเสี่ยดาพาลุย JO ทู Official ครับ ครับวันนี้เขามีโอกาสได้ กลับมาบ้าน ศรีสะเกษนะครับนะ ในบรรยากาศตอน แรงๆนะครับ บรรยากาศตอนแรงๆ บรรยากาศดีครับกลับมาบ้านนะครับฝน ตกนะครับบรรยากาศหลังฝนนะครับฟ้าหลังฝนครับปลอดโปร่ง อ่ะปลอดโปร่ง ก็เลยจะขับรถไป หาบุคคลคนหนึ่งครับ อ่าบุคคลคนหนึ่งนะครับซึ่งห่างจากบ้าน เสี่ยดาไปสี่สิบ ห้ากิโล นะสี่สิบห้ากิโล นะ โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปกันครับผม อ่าครับ นี่เป็นถนนเส้น ศรีสะเกษ กันทรลักษ์นะครับศรีสะเกษกันทรลักษ์ อ่าตอนนี้เขาออกจาก เมืองศรีสะเกษมาแล้วครับ อ่ามุ่งหน้าไปทาง อำเภอกันทรลักษ์นะครับแต่เขาสิบ่ได้ไปฮอดอำเภอกันทรลักษ์ครับ อ่าอีกสัก นิดนึงนะครับอ่านิดนึงประมาณ แปดกิโลนะครับเดี๋ยวเขาจะเลี้ยวซ้ายลงไป นะเดี๋ยวเขาจะเลี้ยวซ้ายลงไปนะครับเนาะ
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
นะครับอีกหกร้อยเมตรเขาจะเลี้ยวซ้ายนะครับอ้าวเห็นแล้วครับเห็นป้ายหมู่บ้านแล้วครับพี่น้อง นะครับไปนะครับ เห็นแล้วครับป้ายทางเขาหมู่บ้านครับผม หนึ่งกิโลครับไปหนึ่งกิโล อ่าจาก ถนน ปากซอยเข้ามานะครับทางเขาวัด เลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ นะครับบรรยากาศนะครับเป็น กลางทุ่งครับบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีนะ เห็นแล้วครับพี่น้อง ครับวันนี้เขามาที่ บ้าน ของอีหล่าครับอ่า ครับพี่น้องเห็นแล้วครับ อ่า อีหล่าครับ อืมครับนี่ครับบรรยากาศบ้านของอีหล่าครับตอนนี้สร้างน่าจะ เลิกงานแล้วนะครับแต่เราจะเข้าไปครับจะไป มาร่วมทำบุญกับ อีหล่านะครับมาร่วมทำบุญกับกับแม่หน่อยนะครับเนาะ ว่ามือทำบุญนะครับบ่มั่นใจว่าสิได้มาบ่ครับนู่นครับ นู่นนะ <coughs> บ่มั่นใจว่าเขาสิได้มาบ่นะครับเนาะ เดี๋ยวจะขออนุญาต ขออนุญาตมา มาก่อนนะครับขออนุญาตมาก่อนนะครับ ครับ โอเคครับนะ ครับนี่ทีมงาน
ยังมีพื้นที่เหลือด้วย อาเซียนเนี่ยมีจำนวนเกาะเยอะมาก มีเกาะประมาณ สองหมื่นห้าพัน เกาะนะคะ
ฮะ ครับ <coughs> ถือมาทีละ โอเคครับมาฮอดแล้วครับ อ่าครับมาฮอดจอดถึงเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะมาดูบรรยากาศนะบ้านอีหล่ายามแลงครับ บรรยากาศยามแลงนะครับนะเดี๋ยวเรามาร่วมทำบุญ นะกลับไปหน่อยกับอีหล่านะครับเนาะ นะ โด นะสวัสดีครับ นะมันบ่คุณ <laughs> มา นี่ เอฟ ซี นะครับทีมงานเพิ่นเอาเตรียมคงเตรียมของ นะ เตรียมของมาครับมา <coughs> สอยดาวนะครับนะมาสอยดาวนะครับ นะมาตกป่า นะครับเอาลงมาที่ละ นะ
ใจเย็นใจเย็น
ไปไปเดี๋ยวแม่หน่อยอยู่ในบ้าน
มีบ่
อันนี้อันนี้แม่หน่อยเดี๋ยวรอแม่หน่อยมานะครับ <coughs> แม่หน่อยมา
เสียบได้บ่
อ่ะบอนี่แม่หน่อยมานี่มาเทียบไม่ แม่หน่อยสวัสดีครับ
มาอัน
มาเฮ็ดบุญน้ำ
กฐินนำ เดี๋ยวสิบ่ได้มา
อ่า บ่แม่นบ่แม่หน่อยผมบ่มั่นใจว่าวันที่หนึ่งผมสิได้มาบ่นะครับแต่ก็คุยกับทีมงานอยู่ทีมเตี๋ยววันเจียวทูสิมาหลายอยู่
เอาไม่ไม่ไม่
เออ <coughs> นะ นะฮะวันนี้เข้ามากับคุณนายนะครับนะคุณนาย นั่นแหละ
เหยียบบ่โอ้ยมันกัดบ่
โด
อ่าอ่าอ่ามา
พากันรื้อของออกมา
อืม
ที่เอาไปจับฉลาก
เอาจะฉลาก
อ่าจับฉลาก
มือกันกฐินนี่บ่
อืมกฐินนะ
โอ้อย่าดื้อนะแม่ตีนะ
อืม นะ
สิเฮ็ดบุญนำ เดี๋ยวสิบ่ได้อัน
<coughs> บ่ได้มาบ้านอยู่ห้วยทัน
บ้านอยู่ห้วยตะพานมาเฮ็ดบุญอันแม่
มาเฮ็ดบุญแม่แต่อยู่กรุงเทพแหละ
ลอยวันแม่
อืมแม่น้อยพอแต่ลงมาจากเฮ็ดต้นเงินอยู่เทิง
กรุงเทพ อ่า
มันจะได้ยากเนาะ
<coughs> มาเฮ็ดบุญร้อยวันพุทธอ่าครับอ่า
สวัสดีเสดาพาลุย สา
นะครับอ่า
อนุโมทนาบุญนำกัน
นะ
เพื่อบ่ได้มา
เผื่อบ่ได้มาเผื่อบ่ได้มาทำบุญไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน <coughs> เผื่อไว้ก่อนนะ
คนลุก
<laughs> เออนะอีดีนะเออเนี่ยโอ้ยแม่หน่อยอีดีเด้อเนี่ยนะ
เจรถ
คนลุกคนลุก
มาหน่อย
อันนี้เอาเก็บเขาบ่เนี่ย
<coughs> นะครับนะ
อืม
นะครับวันนี้คุณนายครับผมเสี่ยดาพาลุยครับมาเฮ็ดบุญ
หลายคักอยู่เนาะ
อ๋อตัวนี้
กฐินกับอีหลานะครับเนาะ
ตัวนี้อันใหม่ไหมคะ
อ่าครับ <coughs> มันครับนี่
ตัวที่เลือกแล้วอยู่ไส
อ่ะ ทีมงานนะครับเนาะ ทีมงานเพิ่นเตรียมของ
อันนี้เอามาเลือกไหม
นะครับเนาะ อ่ะ อืม นั่นแหละ อืม นี่ครับกอง
ตีบักโดเด้โอ้
บุญ
พอบักโดใหญ่บักโดตีขึ้น
อ่าอีหลานะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวเข้ามาเฮ็ดบุญแล้วครับรับบุญร่วมกันนะครับเด้อสำหรับ เอฟ ซี ที่อ่าติดตามอยู่ช่องเสี่ยดาพาลุย เจียวทู Official นะครับเนาะ นี่กองบุญ
เอาเอาเอา
อ่าอยู่บ้านอีหลานะครับนั่นอ่าในคลิปนี้เดี๋ยวเขาขออนุญาตปิดคลิป อ่าครับกับกองบุญนี่นะฮะนะครับให้ เอฟ ซี ทุกคนนะฮะได้รับบุญส่วนกุศลอ่ากับ อีหลานะครับนำนะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อันนี้เนี่ยเป็นตุ๊กตาที่อุ๋งอิงหมุนนี่ ดำดำนี่อุ๋งอิงหมุน